เปลี่ยนชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมด้วยพลังจักรวาล สวัสดีครับสำหรับคนที่ชอบกฎแรงดึงดูดหรือว่าเรื่องของพลังจักรวาลต่างๆวันนี้ก็จัดให้แล้วนะครับแล้วก็สำหรับคนที่สนใจฟังให้จบนะครับจะได้เทคนิคเยอะมากๆเลยครับ โลกเรานี้มีพลังที่มีอำนาจมากเป็นพลังที่จะก่อกำเนิดสรรพสิ่งทั้งหลายพลังเหล่านี้บางครั้งก็อาจจะถูกเรียกว่าพลังแห่งจักรวาลพลังแห่งชีวิตพลังของพระเจ้าพลังแห่งจิตใต้สำนึกพลังแห่งคุณงามความดีหรือบางครั้งก็ถูกเรียกว่าพลังควอนตัม ในกฎแห่งแรงดึงดูดที่คน 1% ใช้กันทุกคนทั่วโลกมีหลักความเชื่อที่พิสูจน์กันมาแล้วทั่วโลกว่าในตัวของเราทุกคนนั้นมีพลังงานบริสุทธิ์ที่สามารถเชื่อมต่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพลังที่ก่อให้เกิดสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ พลังบริสุทธิ์นี้ฝังอยู่ที่จิตใต้สำนึกของทุกคนเองครับและเป็นพลังมหัศจรรย์ในตัวเราอยู่แล้วด้วยที่ดึงดูดทุกสิ่งให้เกิดขึ้นในชีวิต จิตใต้สำนึกนั้นมีการทำงานที่ซับซ้อนละเอียดดูดซับกักเก็บและสามารถจัดการกับข้อมูลข่าวสารที่พวกเราบริโภคใส่เข้าไปทุกอย่างได้ไม่มีข้อยกเว้นไม่ว่าจะเป็นดีหรือร้ายไม่ว่าจะบวกหรือลบก็ตามเพราะฉะนั้นจงระวังความรู้สึกและระวังความคิด ซึ่งเจ้าจิตใต้สำนึกนี้มีส่วนสำคัญต่อชีวิตคนเราเป็นอย่างยิ่งครับและจะส่งผลมากในเรื่องของความสุขความสำเร็จการมีสุขภาพดีทั้งร่างกายและจิตใจรวมไปถึงความมั่งคั่งสมบูรณ์ หากเราต้องการอะไรก็ตามในชีวิตจิตใต้สำนึกรู้แล้วว่าเราต้องการอะไร แต่เหตุผลที่คนส่วนมากทำยังไม่สำเร็จก็เพราะว่ายังขาดพลังงานที่เข้มข้นมากพอความเชื่อความคิดที่เข้มข้นมากพอที่จะไปเชื่อมต่อกับพลังของจักรวาลในการดึงดูดสิ่งที่เราต้องการในชีวิตมาให้กับเรา เหมือนกับแม่เหล็กที่สนิมกินจนพลังแม่เหล็กที่มีพลังดึงดูดทำงานเนี่ยเฟื่อนออกไปช้าออกไปสุดท้ายเนี่ยสนิมมันกินมันก็ไม่สามารถดึงดูดอะไรได้และไม่สามารถดูดอะไรมาให้ติดได้เลยครับ และถ้าขัดเอาสนิมออกให้หมดแม่เหล็กก็จะกลับมาใช้ดูดทุกสิ่งให้มาติดได้ยิ่งเอาสนิมออกไปมากเท่าไหร่พลังงานก็จะมีมากขึ้นเท่านั้น จิตใต้สำนึกของทุกคนเช่นเดียวกัน หากคุณนี่เอาความคิดลบๆเรื่องลบๆออกไปได้มากเท่าไหร่จิตใต้สำนึกก็จะยิ่งมีพลังงานบวกมากขึ้นมากขึ้นมีแต่เรื่องดีๆก็จะมีพลังเชื่อมติดกับจักรวาลมากขึ้นและนำสิ่งดีๆที่เราอยากจะได้มาสู่ชีวิตจริงได้ ตามหลักการแห่งการขอเชื่อทำรับตามทฤษฎีกฎแห่งแรงดึงดูดพลังแห่งความคิดที่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกมีพลังดึงดูดมหาศาลมากไม่ว่าเราคิดบวกหรือว่าคิดลบจิตใต้สำนึกก็จะดึงดูดสิ่งนั้นมาสู่ชีวิตของเรา จึงไม่ใช่เรื่องที่แปลกที่คนที่มีความสุข คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต มักจะมีลักษณะความเป็นคนคิดบวกติดตัวอยู่เสมอ เขาจะมองทุกอย่างว่าเป็นไปได้ มองว่าทำได้ แล้วพอลงมือทำเขาก็ทำได้จริงๆ ทำได้ดี และทำได้ดียิ่งขึ้นไป ไร้ขีดจำกัด ส่วนคนที่ชอบคิดลบมักจะคิดว่าไม่ได้หรอก มันจะได้ได้อย่างไร มันไม่สำเร็จหรอก มันเป็นไปไม่ได้ สุดท้ายชีวิตก็จะได้แค่ย่ำอยู่กับที่ มีแต่ความล้มเหลว ถดถอย เดินช้า มีแต่เรื่องที่ทำไม่ได้ ทำไม่สำเร็จ ซึ่งจะไปโทษใครก็ไม่ได้ เพราะตัวเราเองนั่นแหละดันดึงดูดผลลัพธ์แย่ๆ หรือสิ่งที่ไม่ดีมาสู่ชีวิตเอง ด้วยการคิดซ้ำ รู้สึกซ้ำ เชื่อซ้ำๆ โดยสรุปแล้ว หัวใจของกฎแห่งแรงดึงดูดมีอยู่4ข้อก็คือ ขอ เชื่อ ทำ แล้วก็รับครับ โดยเริ่มจากการขอ ขอคือขั้นตอนแรกเมื่อคุณต้องการอะไร จงขออย่างชัดเจน เปรียบได้กับการเล็งและก็ล็อกเป้าหมาย เช่น อยากได้บ้านที่เต็มไปด้วยความสุข คุณก็ต้องขออย่างจริงจัง ให้คุณได้บ้านหลังนั้น โดยการขอในที่ที่ไม่ใช่แค่การขอไปแบบขอพระทั่วๆไป แต่เป็นการขอที่แน่วแน่ ชัดเจน เข้มข้น มีพลัง ในเรื่องที่คุณต้องการมากที่สุด แนะนำว่าให้ขอทีละเรื่อง เริ่มจากเรื่องที่สำคัญที่สุดก่อนในชีวิตของคุณ เรื่องที่จะส่งผลกับชีวิตเรามากที่สุด ไม่ต้องอาย ไม่ต้องกระดากใจอะไร เรารู้ของเราคนเดียวครับ แต่คุณจะต้องขอแล้วระบุในรายละเอียดลงลึกไปด้วยว่า บ้านแสนสุขแบบไหน หน้าตาหรือว่ารูปทรงเป็นอย่างไร เนื้อที่เท่าไหร่ สีอะไร คุณจะต้องกำหนดภาพในจิตใจให้ชัดที่สุด ราวกับว่าเราจะพุ่งทะลุไปสู่อนาคตแล้ว ยืนเห็นสิ่งนั้นชัดเจนทุกรายละเอียด ยิ่งเราเห็นรายละเอียดเนี่ยมากเท่าไหร่ มันยิ่งดีครับ และมันจะยิ่งทรงพลังมากๆ เมื่อขอแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนเชื่อ ซึ่งสำคัญมากๆ คุณจะต้องเชื่อมั่นว่าจะต้องเป็นจริง บ้านหลังนี้จะต้องเป็นของเราในไม่ช้า ต้องคิดด้วยความสุขตลอดเส้นทาง และตลอดเวลา และสิ่งที่เราขอนั้นจะเกิดขึ้นแน่นอน เพื่อให้จิตใต้สำนึกเชื่อมต่อกับพลังจักรวาลดึงดูดให้เกิดขึ้นจริง ในเวลาอันใกล้นี้ครับ ซึ่งขั้นตอนนี้อาจจะยากสำหรับบางคนในช่วงแรกๆ เพราะว่ากระบวนการดึงดูดความคิดนั้นมีความละเอียดอ่อนมากครับ ต้องระวังให้มาก อย่าให้ความคิดสับสน ลบๆ แย่ๆ มาขัดขวางคุณ ประเภท โอ๊ย มันไม่ไหวหรอก บ้านนี้เกินกำลังฉัน ฉันทำไม่ได้หรอก มันแพง มันแพงเกินไป ใช้เงินมาก บ้านหลังใหญ่เกินกำลังความสามารถที่มี คงเป็นไปไม่ได้หรอก อะไรที่แย่ๆเนี่ย ไม่ว่าเรื่องไหนก็ตาม คุณจะต้องระวัง หยุดคิดลบถ้าเกิดขึ้น ให้ลบทิ้งมันทันที จงสังเกตตัวเองนะครับ ตลอดเวลาที่คุณใช้ชีวิต ตลอดเวลาก็คือตลอดเวลา พยายามที่จะมีสติอยู่กับตัวเองนะครับ อะไรเป็นลบขึ้นมา delete delete ลบทิ้งไปเลย ถ้าใจแวะไปคิดลบ คิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันยาก มันเป็นไปไม่ได้ มันแพง ฉันไม่มีเวลา อะไรก็แล้วแต่ คุณก็จะได้แต่คำว่าทำไม่ได้ไม่สำเร็จอยู่บ่อยๆ พลังดึงดูดเนี่ยไม่อาจจะดึงดูดสิ่งที่เป็นเรื่องทางบวกมาให้เราได้อย่างเต็มที่ หากเราเนี่ยยังคิดลบอยู่ ดีไม่ดีเนี่ยอาจจะไปดึงดูดผลลัพธ์ทางลบ ตามปริมาณความคิดทางลบที่วนเวียนอยู่ในหัวเราแทนนะครับ จุดนี้เป็นกันได้ทุกคนไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรในช่วงแรกที่คุณฝึก แต่ขอให้คุณเนี่ยอย่าท้อถอยครับ หากคุณเป็นคนคิดลบก็ต้องรีบตัดความคิดลบๆนั้นให้เร็วที่สุด เราเป็นมนุษย์เราเนี่ยมีสิทธิ์คิดลบได้ แต่เราเนี่ยเพียงแค่อย่าเก็บมันเอาไว้นาน แค่เข้าใจมันว่าโอเค คิดลบเนี่ยเรื่องอะไร แล้วก็ปล่อยมันออกไป พร้อมกับฝึกความคิดบวกให้มากที่สุด พยายามอย่าคิดในสิ่งที่เป็นลบมาแทรก มาขัดขวางในเรื่องที่เราขอและเชื่อเป็นอันขาด เพราะพลังจิตใต้สำนึกที่ลบนั้นจะดึงดูดพลังทางลบมา ต้องคิดบวก เชื่อในทางบวกอย่างจริงจัง และสม่ำเสมอ ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ จึงเป็นเรื่องที่ต้องระวังให้มากอีกอย่างหนึ่ง เกี่ยวกับการใช้กฎแห่งแรงดึงดูดครับ เพราะว่าจิตใต้สำนึกของเราไม่สนใจและก็ไม่รู้ด้วยว่าสิ่งที่เราต้องการนั้นดีต่อเราหรือว่าร้ายต่อเราไหม จะรู้แค่ว่าหากเราคิดถึงสิ่งนั้นหรือว่าพูดถึงสิ่งนั้นอยู่บ่อยๆ จิตใจของเราเนี่ยจะทำการดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาสู่ชีวิตของเรา ไม่ว่าทางใดทางหนึ่งก็ตาม ไม่ว่าเราจะต้องการหรือว่าไม่ต้องการก็ตามครับ ตามหลักการจิตวิทยาและพิสูจน์กันมาแล้วว่าการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของทัศนคติตัวเองนั้นจะต้องทำต่อเนื่องไม่ต่ำกว่า 90 วัน หรือว่า 3 เดือน จึงจะได้ผลสำเร็จที่ดี เช่น ถ้าคุณเนี่ยอยากเปลี่ยนตัวเองจากคนคิดลบเป็นคนคิดบวก ก็ต้องตั้งมั่น ฝึกตัวเองให้คิดบวกเสมอ 90 วันอย่างน้อย จากเดิมถ้าเกิดว่าคุณชอบมองอะไรเป็นลบ ก็พยายามพลิกไปมองทางบวกแทน ด้วยการอ่านหนังสือ ย้ายโฟกัส ทำสิ่งต่างๆ ออกกำลังกายก็ได้ ทำงานก็ได้ครับ เพื่อสร้างข่ายการรับรู้ในสมองใหม่ ลบข่ายประสาทความรับรู้เดิมๆ ที่เป็นลบให้กลายเป็นบวกแทน นั่นจะเรียกว่าการย้ายโฟกัสจากลบกลายเป็นบวกก็ได้ครับ และพยายามหาคนคิดบวกมารายล้อมคุณ เสพสิ่งที่เป็นบวก และแน่นอนครับ การที่เราเนี่ยอยู่ใกล้กับคนที่คิดบวกมากๆ หรือว่าเสพสิ่งที่เป็นบวก ก็จะมีส่วนช่วยให้เราเนี่ยเปลี่ยนพฤติกรรม หรือว่าเปลี่ยนความคิด หรือว่าเปลี่ยนความรู้สึกไปในทิศทางเดียวกับเพื่อนๆของเรา หรือว่าสิ่งที่เราเสพได้ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะคิดบวก ขอให้รีบเปลี่ยนสภาพแวดล้อมของคุณ จากที่เต็มไปด้วยอะไรลบๆ ก็ให้เปลี่ยนเป็นอะไรบวกๆแทน ขอเพียงทำอย่างน้อย 90 วันให้เคยชิน แล้วผลแห่งความตั้งใจนั้น จะทำให้คุณได้ภูมิใจในตัวเองที่เปลี่ยนไปอย่างแน่นอนครับ ขอเพียงเชื่อมั่นว่าเราทำได้ คิดบวกเพื่อดึงดูดเรื่องทางบวก และข้อที่ 3สำคัญมากครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ เราจะต้องทำลงมือทำให้สุดกำลัง ตามรูปแบบที่เราคิดไว้ในกระบวนการขอและเชื่อด้วย เช่น ถ้าเราเนี่ยขอเรื่องบ้านแสนสุขของเรา เราจะต้องทำแบบไม่ต้องเสียเวลาไปกับเรื่องอื่น หรือว่าเรื่องลบเลย เราจะต้องทำงานอย่างอดทน ตรงเป้าให้มากที่สุด เพื่อให้ได้นั้นมา บริหารจัดการเงินของคุณ ไม่เสียเวลาไปกับเรื่องที่ไร้สาระหรือว่าไม่เกี่ยวข้อง หัวใจสำคัญของกฎแห่งการดึงดูดก็คือ การลงมือทำสิ่งที่ขอสิ่งที่เชื่อถึงจะได้รับ หากไม่มีการลงมือทำอะไรเลย แล้วนอนรอทุกอย่างให้เกิดขึ้น ถ้าคุณไปคิดง่ายๆแบบนั้น รับรองว่าไม่มีทางเป็นไปได้ครับ หลายคนเข้าใจผิด หรือว่าเรียนกับคนที่สอนผิดๆหรือแม้แต่ตัวของคนสอนเองก็ยังทำไม่ได้ หากไม่ลงมือทำอะไรจะเกิดผลได้อย่างไรครับ จริงไหม ใครที่สนใจเรื่องทางวิทยาศาสตร์ คงจะพอเข้าใจเรื่องของ action เท่ากับ reaction action เท่ากับ reaction เนี่ยเป็นหนึ่งในกฎธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ครับ กฎแห่งแรงดึงดูดก็เป็นส่วนหนึ่งในกฎธรรมชาติ เป็นเรื่องสามัญและสากล ครอบคลุมไปทุกศาสตร์ทุกศาสนา action เท่ากับ reaction ในทางวิทยาศาสตร์ เราลงมือทำอะไรก็ตามจะได้ผลลัพธ์กลับมาเท่านั้นเลย เช่น ถ้าเราเนี่ยปาลูกบอลใส่กำแพงด้วยความแรง ยิ่งแรงเท่าไหร่ ลูกบอลก็จะกระเด็นกลับมาด้วยความแรงเท่านั้นเช่นเดียวกัน action เท่ากับ reaction ถ้าเป็นไปในทางพุทธศาสนาก็คือ ใครทำกรรมหรือว่าทำอะไรไว้ จะได้รับผลกรรมตามนั้นไม่มีผิด เช่น ไปก่อกรรมทำชั่วอะไรไว้ กรรมก็จะตามสนองกับความชั่วร้ายที่ได้ทำไว้ หรือว่าในทางกลับกัน ถ้าเราจะทำดีเราก็จะได้สิ่งดีกลับมาเช่นเดียวกัน ตามสำนวนที่ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั่นเอง คิดง่ายๆระหว่างเรารอให้ความสำเร็จเกิดขึ้นเอง ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหน เพราะว่าไม่มีเหตุผลที่จะเกิดขึ้นเลย อย่าลืมนะครับ เราจะต้องสร้างเหตุเราจึงจะได้รับผลของมัน กับการที่เราเนี่ยเดินหน้าลงมือทำมากๆ หนักๆบ่อยๆ เราเนี่ยจะมั่นใจได้ว่าเราเนี่ยจะได้รับผลลัพธ์แน่นอนจากการขอและเชื่อครับ ถ้าเราลงมือทำสร้างความสำเร็จขึ้นมาเอง เราจะมั่นใจและรับรองได้แน่นอนว่าเราได้รับมันอย่างแน่นอน ดังนั้นการขอให้ได้ประสิทธิภาพและได้ผลเร็วที่สุด เราจะต้องขอและนึกภาพสิ่งที่เราอยากได้ให้เกิดรายละเอียดที่สุด เท่าที่จะทำได้ โดยเฉพาะการนึกให้ชัดว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง เพื่อให้สิ่งที่เราขอเนี่ยเป็นจริงได้ แล้วก็เชื่ออย่างมั่นใจว่ามันจะเป็นจริงได้เช่นเดียวกัน สุดท้ายแล้วคุณก็ทำตรงในทางสิ่งที่คุณขอทำในแบบที่คุณขอ และเชื่อใจในแบบที่คุณขอสุดหัวใจครับ ถ้าบิลเกตมัวแต่นั่งฝัน นอนฝันเฟื่องว่าทุกบ้านบนโลกใบนี้จะต้องมีคอมพิวเตอร์ มีโปรแกรมช่วยกันทำงานที่ง่าย ที่ทุกคนเข้าถึงได้จริง ถ้าบิลเกตและทีมงานของเขาไม่ลงมือสร้าง ไม่ค้นคว้าหาความรู้เทคโนโลยี มาประดิษฐ์ มาลงมือทำ ไม่อดทนต่ออุปสรรคนานับประการ Microsoft ที่เราใช้กันทุกวันนี้จะเกิดขึ้นไหมครับคำตอบก็คือไม่ ถึงบอกว่าการลงมือทำนั้นสำคัญมาก หากขาดข้อนี้ไปจบทุกอย่างครับ ตั้งแต่ตอนที่คุณขอและเชื่อ ก่อนจะลงท้ายด้วยการรับ ซึ่งก็คือการทำความรู้สึกของตัวเอง ให้มีความสุข เบิกบานใจ คิดบวกอยู่เสมอ คุณจะต้องทำเหมือนกับว่าความสำเร็จกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้ว จินตนาการความรู้สึกประหนึ่งว่าเราได้รับความสำเร็จนั้นเรียบร้อยแล้ว สุขใจมากที่เราเนี่ยทำสำเร็จ อยู่ในบ้านแสนสวย แสนสุข ซึ่งความรู้สึกเชิงบวกนี้ที่เรามีในขั้นตอนนี้ ก็จะช่วยดึงดูดโอกาสให้เกิดขึ้นเร็วมากขึ้นกับเราด้วยครับ ซึ่งกระบวนการรับนี้ก็อาจจะยากในการทำครั้งแรกเช่นเดียวกัน แต่หากคุณฝึกสม่ำเสมอบ่อยๆ คุณจะสามารถควบคุมกระบวนการ ขอ เชื่อ ทำ รับได้อย่างคล่องแคล่ว และเรียกความสำเร็จมาสู่ตัวเองได้ อย่างใจเย็นๆ และวางใจกับมัน จงพยายามเรียนรู้กฎแห่งแรงดึงดูดให้ขึ้นใจ เพราะว่านี่คือความลับแห่งความสุข ความมั่งคั่ง การประสบความสำเร็จของมหาเศรษฐี นักธุรกิจ คนดังทุกอาชีพในระดับโลก ที่เป็นคน 1% ที่เขาทำได้ และโฟกัสตลอดทั้งชีวิต ยกตัวอย่างเช่น นักกีฬาระดับโลกหลายท่านที่ออกมาเปิดเผยว่า ในแต่ละครั้งที่พวกเขาจะลงแข่งขันอะไรก็ตาม เขาจะทำการขอ เชื่อ ทำ รับ อย่างเต็มกำลัง ไทเกอร์วูดนะครับ นักกอล์ฟระดับโลกที่เคยทำเงินสูงสุดในการเล่นกอล์ฟสมัยที่เขาเนี่ยยังโด่งดังทั่วโลก เขาก็เคยกล่าวว่าเคล็ดลับสำคัญที่ทำให้เขาชนะคู่แข่งก็คือ ก่อนที่เขาจะลงแข่งเนี่ย เขาจะขอให้เขาชนะในการแข่ง ขอด้วยความเชื่อมั่นว่าเมื่อเขาเนี่ยพัตต์ลูกแล้ว ลูกจะไปตกลงในจุดที่เขาตีวงสวิงแบบที่ดีที่สุด แบบที่โลกต้องจารึกเลย นั่นก็คือความเชื่อ สุดท้ายเขาก็ทำโดยการลงมือซ้อมหนักทุกวัน ทุกองค์ความรู้ ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเขาจนหมด ไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง การออกกำลังกล้ามแขนของเขา และแน่นอนว่าการหวดลมให้วงสวิงสวย การลงตีจริง ดูการพัฒนาปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น ไม่หยุดยั้ง หลังจากนั้นปล่อยให้จิตใจ ปล่อยร่างกายของเขารอรับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ด้วยใจที่เบาสบาย และผลลัพธ์ที่เขาได้ก็คือ เขาสามารถทำสำเร็จนับครั้งไม่ถ้วนครับ นั่นก็คือขั้นตอนการรับ ขอให้คุณเข้าใจวิธีใช้กฎแห่งแรงดึงดูดตั้งแต่ต้น อย่าข้ามขั้นตอน เพื่อให้กฎแห่งการดึงดูดเนี่ยมันดึงดูดความสุข ความสำเร็จ ความร่ำรวยมากที่สุด เร็วที่สุดมาให้กับคุณ อย่างที่บอกนะครับ กฎแห่งแรงดึงดูดเป็นหนึ่งในกฎธรรมชาติที่มีอยู่แล้ว ไม่ได้เป็นกฎอะไรที่ใครเนี่ยคิดขึ้นมาเอง หากเราเป็นคนที่เข้าใจศาสนาดีพอ ไม่ว่าจะศาสนาใดก็ตามก็จะรู้ทันทีว่ากฎแห่งการอธิษฐาน ไม่ว่าจะเป็นในพระคัมภีร์ไบเบิล ศาสนาพุทธ หรือว่าอื่นๆก็ตาม ในชีวิตของคริสเตียนหรือว่าคนที่นับถือพระคริสต์ที่เคร่งครัดนั้น การอธิษฐานถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากของชีวิตประจำวัน การอธิษฐานก็คือการขอและเชื่อนั่นเองครับ ในพระเจ้าอย่างสุดกำลังว่าสิ่งที่เราขอนั้นจะเกิดขึ้นในชีวิตจริงอย่างแน่นอน ในการขอพระพรของพระเจ้ามาสู่ชีวิต ซึ่งก็ต้องลงมือทำซึ่งการลงมือทำคือการมีชีวิตตามน้ำพระทัยของพระเจ้าถึงจะได้รับพรนั้น หรือว่าพระเจ้าจะให้ผลลัพธ์ในชีวิตที่ดีกว่าที่ขอซะอีก สำหรับการมีชีวิตตามน้ำพระทัยพระเจ้าในชีวิตของคริสเตียนนั้น หมายถึงทุกวันทุกนาทีได้ดำเนินชีวิตทำตามพระวจนะหรือว่าคำสอน การปฏิบัติตนที่ดีตามแนวทางที่พระเจ้าวางไว้ในพระคัมภีร์ไบเบิล แน่นอนว่าพระเจ้าได้วางไว้ให้แล้ว รู้ว่าอะไรควรทำ ทำแล้วชีวิตดี อะไรไม่ควรทำ เพราะทำแล้วให้ชีวิตตกต่ำ ในศาสนาพุทธการอธิษฐานก็คือ การตั้งจิตไปที่เป้าหมาย หรือว่าล็อกเป้าหมายที่อยากจะได้รับ หรือว่าอยากจะเป็น หัวใจสำคัญก็คือการลงมือทำให้ตรงตามเป้าหมายที่อยากจะได้ หรือว่าอยากจะเป็น ซึ่งถ้าไม่ลงมือทำด้วย ไม่มีทางได้ตามที่ขอแน่นอนครับ หลายคนเข้าใจผิดว่าการอธิษฐานก็คือการขอแบบฟรีๆโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วจะได้รับ โลกนี้ไม่เคยมีอะไรที่เป็นเรื่องบังเอิญครับ และของฟรีก็ไม่มีในโลก ซึ่งผลลัพธ์หรือว่าผลแห่งกรรมนั้นจะเกิดขึ้นได้อย่างไร หากไม่มีเหตุและการกระทำที่ไม่มีปัจจัยเป็นตัวช่วยเลย แล้วมันจะไปได้อย่างไรจริงไหมครับ นึกอยากกินกล้วยหอมสวยๆสักลูก มัวแต่นั่งฝันหวานเห็นกล้วยลูกสวยๆ ฝันถึงรสชาติแสนอร่อย แต่ว่าไม่ลงมือออกไปซื้อกล้วย หรือว่าไม่ลงมือปลูกกล้วย หรือว่าไม่ทำอะไรเกี่ยวกับมัน ก็ไม่มีทางได้กินกล้วยจริงไหมครับ สรุปก็คือถ้าไม่ทำก็ได้แต่แค่หลงฝันเพ้อเจ้อลำลมเมืองแล้งหิวต่อไป ขาดแคลนต่อไป ถดถอยต่อไป ขอจำไว้ให้มั่นว่า หากคุณอยากจะได้ในสิ่งที่คุณอยากได้ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใด การเงิน การงาน สุขภาพ และความสัมพันธ์ทั้งหมด ทุกอย่างใน4ข้อนี้ของกฎแรงดึงดูดสามารถทำให้คุณเนี่ยได้รับผลลัพธ์นั้น จงทำมันให้ครบทุกข้อ ขอ เชื่อ ทำ ทำแบบเต็มกำลัง และคุณจะได้รับผลลัพธ์นั้นแน่นอนครับ